คุณกำลังชมรายการกีกบิดเฮ้ย เดี๋ยวสินั่นมันรายการผมนี่หว่า นี่ของพี่หลามเขาต้องเป็นรายการ The Shark Show ต้องเป็นรายการ The Shark Show
And when you say it's nobody's fault, I guess you mean it's mine. And all those promises you made, they were lies. Hey!
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The Shark Show ตอนที่ 14 <laughs> ดีใจเหลือเกินครับที่ได้ 14 อีกครั้ง เฮ้ย นั่นมันพี่เสกโลโซ เราเนี่ยเพิ่งตอน 14 ครั้งแรก <laughs> นะฮะ และแน่นอนครับ บุคคลที่มาเปิดรายการในตอนนี้ก็ถึงคิวของเขาแล้วครับ นั่นก็คืออาจารย์สุภเดชนั่นเอง นะฮะ อาจารย์สุภเดชนี่ถือเป็นคนใกล้ชิดนะครับ ซึ่งผมจะเก็บเอาไว้เป็นไม้ตายนะฮะ ในยามที่สัปดาห์ใดนั้นไม่สามารถหาใครมาเปิดรายการได้ ก็เอาอาจารย์สุภเดชนี่แหละ คนใกล้ตัวที่สุด <laughs> นะฮะ ก็เรื่องของเรื่องก็คือมุกของเขาเนี่ยฝังเอาไว้ตอนต้น บอกว่าแหมนี่รายการกีกบิด กีกบิดนี่เป็นชื่อรายการของอาจารย์สุภเดชที่เขาคิดเอาไว้ว่าจะทำนะฮะ แต่ได้ข่าวว่ายังไม่ได้เริ่มสักตอนหนึ่งเลยนะฮะ <laughs> คุณผู้ชมอย่าลืมไปกดดันอาจารย์สุภเดชนะครับว่าไหนรายการกีกบิด พี่หลามก็ทำ The Shark Show ไปตั้ง 14 ตอนแล้วนะ ของอาจารย์ยังไม่มาอีกเหรอ <laughs> กดดันกันเธอจะเกิดพ้น <laughs> นะครับ ก็ลองไปกดดันเขาดูนะครับ แต่จริงๆแล้วก็สนับสนุนนะฮะ อยากให้อาจารย์สุภเดชมีผลงานออกมานะครับ เพื่อที่ว่าคุณผู้ชมทุกท่านจะได้เห็นความหลากหลายในการสร้างคอนเทนต์นะครับ สไตล์ของผมก็เป็นอีกแบบหนึ่งสไตล์ของอาจารย์สุภเดชก็เป็นอีกแบบหนึ่งเวลาเราไปรวมตัวกันเป็นแบไตอยู่กับคุณหนุ่ยอยู่กับปีเตอร์กวง ก็จะออกมาเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ซึ่งเป็นเรื่องดีครับถ้าเราสามารถมีผลงานของตัวเองออกมา เริ่มต้น The Shark Show ตอนที่ 14 คลิปแรกกันด้วย เรื่องของหมาหมาแมวแมวประจำรายการกันครับ สัปดาห์นี้เป็นคลิปของน้องหมาครับ หมาบางตัวเนี่ยเป็นสุนัขตัวโต บางทีเขาก็คิดว่าสิ่งใดที่ตัวเล็กกว่าเขาเนี่ยเขาก็จะข่มได้รังแกได้ แล้วก็ไม่มีวันจะสู้เขาได้ <laughs> แต่บางครั้งเจ้าหมาเหล่านี้ก็มารู้ตัวว่าคิดผิดเมื่อสายครับ เมื่อไปเจอกับเจ้าสกังตัวนี้ เจ้าสุนัขตัว นี้
You want to play with the skunk?
เห็นสกังตัวน้อย
Huh? You play with that little skunk?
คงคิดว่าเป็นเหมือนแมว
Yeah.
หรือหนูที่มันเคย หยอกเล่นมาก่อนนะ
Oh, it's spray it.
ครับ เจอก็ปลีเข้าใส่เลยนะครับดำๆมองๆเป็นการหยั่งเชิงก่อนนะฮะ เจ้าตัวนี้มันหางยาวกว่าที่เราเคยเล่นมานะ <laughs> สีดำน่ารักเชียวไหนลองแย่ดูหน่อยดิ <laughs> ว่าแล้วนะครับก็
No, no.
จู่โจมดูครับ ฟับเข้าให้ โอ้โหเอาแล้วครับ
Ah, Susie, no. Don't you bite him.
โดนสกังพ่นพิษใส่เข้าให้แล้ว
What's the matter, Susie?
<laughs> เป็นไงฮะมึนไปเลยครับวิ่งใส่หน้าออกมาเลยโอ้โหเมาครับเมาครับเจอกลิ่นเหม็นของสกัง
Something. Look at the
เข้าไปนะครับ
skunk. Still saying, come on, get some more.
ถึงกับแย่เลยทีเดียวโอ้โหนี่ครับ
<laughs> What's the matter, Susie?
อย่าประมาทคู่ต่อสู้เด็ดขาดนะฮะ เพราะว่าถึงเขาตัวเล็กเขาอาจจะมีดีกว่าคุณก็ได
<laughs> Trying to get it off.
้ <laughs> เป็นไงล่ะเจ้าหมาน้อย บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าอย่าประมาทคนที่ดูด้อยกว่าเราเป็นเด็ดขาดเขาอาจจะมีอะไรเจ๋งๆที่มาเอาชนะเราได้ก็เป็นได้ <laughs> ใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตเลยนะครับ มาดูคลิปที่2กันต่อครับเป็นบรรยากาศของครอบครัวหนึ่งนะฮะคุณพ่อขับรถไปส่งลูกที่โรงเรียนระหว่างทางก็เปิดเพลงร้องเพลงกันไปในรถ ดูแล้วเนี่ยได้บรรยากาศแห่งความสนุกสนานแล้วก็อบอุ่นแบบครอบครัวมากๆเลยไปดูครับ
I see a little silhouette of a man. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? Thunderbolts and lightning, very, very frightening me. Galileo, Galileo, Galileo Figaro. Oh, I'm just a poor boy, nobody loves me. He's just a poor boy from a poor family, sparing his life from this monstrosity. Easy come, easy go, will you let me go? Bismillah, no, we will not let you go. Let him go. Bismillah, we will not let you go. Let him go. Bismillah, we will not let you go. Will not let you go. Will not let you go. Let me go. No, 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 no. Oh, mamma mia, mamma mia. Mamma mia, let me go. Beelzebub has a devil put aside for me, for me, for me. So you think you can stop me and spit in my eyes? So you think you can love me and leave me to die? Oh, baby, can't do this to me, baby. Just gotta get out, just gotta get Right out of here.
โอ้โห เพลงเก่ามากเลยนะครับ Bohemian Rhapsody ของวง Queen นะครับ เชื่อได้ว่าเด็กๆ ทุกคนที่อยู่ในรถคงเกิดไม่ทันวงนี้แน่นอนนะฮะ แต่คุณพ่อคงเปิดให้ฟังทุกวัน ก็เลยคุ้นเคยแล้วก็ร้องตามได้ น่ารักจริงๆเลยนะฮะ บรรยากาศแบบนี้ผมชอบมากเลย สักวันหนึ่งผมจะมีบุตรแล้วก็จะทำแบบนี้กับลูกผมบ้างนะครับ <laughs> นะฮะ มาดูคลิปที่3กันครับ เป็นคลิปของ Microsoft Office เวอร์ชัน15 ฮะ หลายคนฟังแล้วงง เอ๊ะ ทำไมถึงเรียก Microsoft Office เวอร์ชัน15 ก็ก่อนหน้านี้เราเรียก Microsoft Office 2003 2007 2010 ไม่ใช่เหรอ นั่นคือสิ่งที่คุณเข้าใจนะฮะ คือคนทั่วไปอาจจะเข้าใจว่า Microsoft Office เวอร์ชัน2010 นะเรียกเป็นปีแบบนั้นฮะ เพราะว่าที่กล่องเขาก็เขียนแบบนั้นถูกไหมครับ แต่จริงๆแล้วในทางเทคนิคตามเลขของเวอร์ชันเนี่ย Microsoft Office เวอร์ชัน2010 เนี่ย ตามเลขของเวอร์ชันก็คือเวอร์ชัน14 ครับ ทีนี้ ตัวเวอร์ชันใหม่ล่าสุดที่จะออกเนี่ย Microsoft เขาได้เปลี่ยนแผนละ เขาไม่ได้เรียกเป็นปีตามเวอร์ชันเดิมละ เขาจะกลับมาเรียกตามเลขเวอร์ชันของมันเหมือนเดิม นั่นก็คือ Microsoft Office เวอร์ชัน15 ตัวนี้เป็นตัวล่าสุดใกล้มาแล้วครับ ไปดูวิดีโอแนะนำกันครับ
Welcome to Office 15. It's your office. It goes wherever you go. When you sign into Office, it's easy to keep your documents safely online. That way they travel with you to all your devices. So it's easy to pick up where you left off. And all your great work is there when you need it. Your office is ready. Let's get started.
เวอร์ชันใหม่ของ Microsoft Office ตัวนี้นะครับ มีความเป็น Cloud Computing ฝังอยู่ในตัวมากเลยทีเดียวนะฮะ ลักษณะดูเหมือนว่าผู้ใช้จะต้องล็อกอินทุกครั้งนะฮะ เมื่อเราเซฟไฟล์แล้วเนี่ย มันจะยิงขึ้น Cloud Computing บนเซิร์ฟเวอร์อัตโนมัติ เมื่อเราไปเปิดอีกเครื่องหนึ่ง ถ้าเราล็อกอินได้ชื่อเดิม ไฟล์เหล่านั้นก็จะมาโผล่ใน list ให้เราสามารถดาวน์โหลดลงมาทำงานต่อได้ นั่นหมายถึงว่าไฟล์มันจะติดตามเราไปในทุกๆที่ Cloud Computing ก็จะถูกแทรกเข้ามาอยู่ในนี้ โดยที่เราไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลย ถือเป็นไอเดียที่เยี่ยมมากครับสำหรับ Microsoft นะครับ ก็ติดตามดูครับว่า Microsoft Office 15 นี้จะออกเมื่อไหร่ เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับ มาดูคลิปต่อไปครับ เป็นคลิปที่ 4 เป็นคลิปโฆษณาของบริษัท Honda ที่ประเทศญี่ปุ่น ประจำปี 2012 นะฮะ เป็นคลิปโฆษณาที่ถ่ายทำได้แบบเรียบง่ายมาก ช็อตเดียว one take เดินยาวฟืดแล้วจบเลย แต่แฝงไว้ด้วยความหมายและบ่งบอกถึงแรงบันดาลใจที่ Honda มีในการผลิตสินค้าให้กับคุณครับ ไปดู
The power of dreams.
頑張っていればいつか報われる。持ち続ければ夢は叶う。そんなのは幻想だ。
大抵努力は報われない。大抵正義は勝てやしない。大抵夢は叶わない。そんなこと現実の世の中ではよくあることだ。けれどそれがどうした。スタートはそこからだ。新しいことをやれば必ずしくじる。腹が立つ。だから寝る時間、食う時間を惜しんで何度でもやる。さあ、昨日までの自分を超えろ。昨日までのホンダを超えろ。
ผมแปลภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ แต่เท่าที่พยายามแกะข้อความออกมาเนี่ย Honda พยายามจะบอกเราว่า ถ้าหากเราไม่เหนี่ยวรั้งความฝันของเราเอาไว้นะฮะ แล้วก้าวข้ามความเป็นตัวเรา พัฒนาให้ดียิ่งขึ้นยิ่งขึ้น เราก็จะได้ไม่ต้องจมอยู่กับความพ่ายแพ้ ความผิดหวัง ความไม่สำเร็จนะฮะ แล้วจะไม่มีใครไล่ตามเราทัน นี่ข้อความที่เป็นตัวอักษรญี่ปุ่นในหน้าสุดท้ายนะฮะ แปลเป็นภาษาอังกฤษว่า we won't be beaten เราจะไม่ถูกไล่ตี หมายความว่าถ้าหากเราชนะความเป็นตัวเองในทุกๆวัน จะไม่มีใครไล่ตามเราทันครับ ลึกซึ้งมากๆเลย <laughs> เอาละครับ ได้เวลาขอบคุณสปอนเซอร์ผู้สนับสนุนรายการครับ ขอขอบคุณอุปกรณ์ network TP-Link นะครับ ที่จัดจำหน่ายโดยบริษัท King Intelligent Technology นะครับ ตอนนี้ TP-Link มีผลิตภัณฑ์ใหม่ล่าสุดมาให้ดูครับแทนนี่คือ Wireless Modem Router รุ่น TDW8961ND โอ้โห เป็นไงครับ ดีไซน์ใหม่ รูปลักษณ์ใหม่ สวยงามเลยทีเดียว ด้านหลังโค้งมน มีเจาะรูระบายเป็นรูปกราฟิกนะฮะ แหม ดูแล้วสวยงามมากเหมือนยานอวกาศบินมาเลยทีเดียวนะครับ เสากำลังส่งสองข้างเป็นเสาแบบ 5 dB มีกำลังส่งสูงเป็นพิเศษนะครับ แล้วตัว Wireless ก็เป็น Wireless N นะครับ ที่แน่นอนที่สุดก็คือ อุปกรณ์ TP-Link ทุกชิ้น บริการหลังการขายรับประกันเคลมได้ทุกกรณีจริงๆนะครับ
สวัสดีครับโก้มิสเตอร์แซ็กซ์แมนนะครับ ผมเองก็เล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กๆนะครับ ดนตรีทำให้มีความสุขนะครับ แล้วก็กิจกรรมยามว่างแน่นอนที่สุดก็ท่องโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ระบบ network ที่ใช้ครอบคลุมภายในทั่วบริเวณบ้านของผมนะครับ TP-Link และสิ่งที่โก้ยิ่งมั่นใจมากกว่านั้นนะครับ ก็คือการรับประกันตลอดอายุการใช้งานทุกชิ้นส่วนแล้วก็ทุกกรณีจริง ๆ ครับ
Wireless LAN ADSL ลื่นไหลมั่นใจ TP-Link
กลับมาชมคลิปที่น่าสนใจกันต่อครับ ต่อไปนี้เป็นภาพของการเล่นสเก็ตบอร์ดนะครับ ที่มีความพิเศษของภาพคือการถ่ายทำแบบ super slow ครับ การถ่ายทำแบบนี้เป็นการใช้กล้องที่มี speed สูงมากๆนะครับ สามารถถ่ายได้ 1,000 ภาพต่อวินาที หรือ 1,500 ภาพต่อวินาที ซึ่งเมื่อนำภาพที่มีความเร็วสูงขนาดนั้นมาเล่นที่ความเร็วปกติ วิดีโอปกติที่เราดูอยู่เนี่ยจะวิ่งที่ประมาณ 25 ภาพต่อวินาทีนะฮะ เพราะฉะนั้นภาพที่ได้จึงกลายเป็นภาพ super slow คือมันทุกอย่างจะช้าลง มากๆเลยไม่เชื่อไปดูสิ
Hope. I couldn't recall whether you had shut yourself away from just the computer world or if the phone world was included also. If it's not, then if you're talking, you can no idea what time it is, where you are, but if you are talking, you can always call in. Isolation not so much fun if you can't hear other people's voices. Anyway, I hope you're well and talk to you sometime. Bye.
Slow ละเอียดขนาดไหนคิดดูครับ jump สเก็ตบอร์ดขึ้นไปกว่าจะลงถึงพื้นนี่ใช้เวลาเป็นนาทีนะครับ <laughs> ละเอียดมากๆเลย มาดูคลิปต่อไปครับ เป็นคลิปแกล้งคนอีกแล้วครับ เมืองนอกนี้เขาชอบ prank แกล้งคนบ่อยๆ จะเกิดอะไรขึ้นถ้าหากเราเดินเข้าห้องน้ำซึ่งเราก็ดูดีแล้วนะว่านี่คือห้องน้ำชาย แต่พอเดินเข้าไปมันกลายเป็นห้องน้ำหญิงฮะมันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง ไปดูกันครับ เวลาคุณจะเดินเข้าห้องน้ำคุณต้องดูสัญลักษณ์ให้ดีนะครับ ว่าเป็นห้องน้ำหญิงหรือห้องน้ำชายนะฮะ เฮ้ย งงเลย เมื่อกี้เราก็ดูแล้วนะ หรือว่าเราตาฝาดเป็นห้องน้ำหญิงได้ไงเนี่ยนี่ห้องน้ำชายลองเข้าไปดิ เฮ้ย ห้องน้ำหญิงอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเราเข้าห้องน้ำผิด2ครั้งติดกัน โอ้ยปวดฉี่เหลือเกิน ว้ายตกใจหมดเลย เราเข้าผิดได้ยังไง เอ๊ะเราว่าเราดูดีแล้วนะ อุ้ย เอ้ายังไงเนี่ยห้องน้ำนี่ก็เป็นห้องน้ำหญิงเหมือนกัน เอ๊ะ เจอเหตุการณ์แบบนี้เข้าไปนะครับใครก็งงครับนะฮะ มันเป็นไปได้ไงเนี่ยมันเป็นห้องน้ำหญิงทั้งสองอันเลย โอ้โห ตกใจกระเด้งกลับไปเลยนะฮะแต่ละคน เยอะ นะฮะ สาวๆที่มาหลอกนี่ก็ตั้งใจกรี๊ดกันดีเหลือเกินนะครับ นะฮะ งงครับอยู่ดีๆห้องน้ำมันเป็นอย่างนี้ได้ไงอ๋อมันสลับป้ายแบบนี้ได้โจที่แท้ก็แกล้งกันนี่นะ เหตุการณ์แบบนี้ใครเจอเข้าไปก็ต้องเจ๊กกระดีกันทุกคนเลยนะครับโอ้ยเข้าไปในห้องน้ำเจอแต่ผู้หญิงเต็มไปหมดเลยจ้าก <laughs> นะฮะมาดูคลิปต่อไปกันดีกว่าครับเป็น trailer หนังครับเป็นหนังที่ชื่อเรื่องว่า The Art of Rap นะครับจะเข้าฉายที่อเมริกาในเดือนมิถุนายนนี้แต่ไม่รู้จะมาฉายในบ้านเราหรือเปล่านะครับ The Art of Rap เนี่ยเป็นหนังเกี่ยวกับเพลงแรปโดยเฉพาะเลยนะครับผมเนี่ยในสมัยปี 1990 นี่ชอบฟังเพลงแรปมากๆเลยนะฮะซึ่งคนที่มาเล่นหนังเรื่องนี้นะครับนักร้องก็เป็นยุคนั้นก็มีนะฮะมารวมกันอยู่เต็มไปหมดเลยกำกับโดย Ice-T นี่โอ้โหนักร้องเพลงแรปรุ่นเดอะเลยแล้วก็มีบรรดานักร้องเพลงแรปอีกเยอะมากเลยอยู่ในเรื่องนี้ไปชม trailer กันครับ The Art of Rap
It didn't start out as a popular culture movement. It didn't even have pop culture ambitions.
We're not supposed to be thinking like this. We're not supposed to be talking like this.
We created something from nothing.
We wanted to hit everybody across the head with a sledgehammer, like, listen to what we're doing out here.
There has to be a method for the madness.
I don't like looking at you. Fix your pants, fix your hat. What are you doing invading my home? Why are my kids liking your music? What's going on?
Back in the days, we used to call it the dozens. Slaves would start saying, your head's bigger than your neck, and that makes you a lollipop. Ah!
It's a folk art. It's folk music.
We took the record player and turned it into an instrument.
Here's this world, you know, that you may not know about. And the people who lived in that world from the other side of the tracks gave them a voice.
Hip-hop didn't invent anything. Hip-hop reinvented everything. Lyrics is what rap is all about. Rhymes that paint pictures for people.
This is some of my purpose. This is my perspective.
Say something with some dignity behind that rhyme.
I mean, you can consider Dr. Seuss a rapper.
They think you're just talking over a record.
It's Q-Tip's voice. It's Snoop's swag and personality.
What's your style?
My style, I would say, is Taekwondo.
Now you go.
Hip-hop is a masterpiece, but nobody painted it all.
When you talk about hip-hop, we talking about the whole movement.
Let me tell you something.
Hip hop. So it's time to leave you a preview so you too can review what we do.
You physically make yourself hungry.
That's just the way I do.
I'm a little bit tough in the studio, but everybody's happy once they come out of the booth.
I don't have no business wearing saggy jeans.
You don't want to get rich and die trying.
I act like the mic cut off. Yo, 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 this mic cut off.
Get them suckers off the stage. They whack.
Thank you for letting us be ourselves.
Rap is not pop. If you call it that, then stop.
I'm not BET or MTV. I'm HIPHOP.
Freestyle. Homie, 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 you see the camera right there? Keep it moving, pimpin'. All right, love is love.
ได้เวลาขอบคุณสปอนเซอร์อีกแล้วครับ ขอขอบคุณ Advice แหล่งรวม IT ราคาถูกใจครับ Advice เขายังคงจัดกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกๆ สัปดาห์เลยนะครับ กับงาน VR Advice IT Genius 2012 มหกรรมอีเวนต์ IT สุดมันนะครับ ซึ่งวันเสาร์ที่ 26 พฤษภาคมนี้ก็พร้อมกันเลย 4 จังหวัดด้วยกันนะครับ มีจังหวัดตาก จังหวัดภูเก็ต จังหวัดฉะเชิงเทราแล้วก็จังหวัดชัยภูมิครับ ใครอยู่ 4 จังหวัดนี้ก็ไปกันได้ บอกปฏิทินของวันเสาร์หน้าเอาไว้ด้วยสำหรับเสาร์ต้นเดือนมิถุนายนนะครับ วันที่ 2 มิถุนายน เจอกันได้ที่เชียงใหม่ สงขลา นครปฐมและจังหวัดเลย <laughs> ไปกันให้ได้นะครับนันเน็กเนี่ยจะสร้างความบันเทิงให้กับทุกๆท่านครับมีศิลปินดารานักร้องมากมาย มีของรางวัลแจกและที่สำคัญสินค้าไอทีราคาลดพิเศษมากๆเลย
คอมช้า เมนบอร์ดพัง การ์ดจอเสีย อยากเปลี่ยนโน้ตบุ๊ก
งบน้อย
อยากเปลี่ยนปรินเตอร์
งบน้อย
อยากเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์
งบน้อย
ไป Advice มองหาสัญลักษณ์ Advice ได้ตามศูนย์ไอทีชั้นนำทั่วประเทศ Advice เจ้าของเดียวกับ Advice ไอ้ยะ
มาชมเรื่องที่น่าสนใจกันต่อนะครับ คลิปต่อไปที่จะได้ชมนี้นะครับ เป็นภาพของน้ำที่กำลังลอยตัวอยู่กลางอากาศ เป็นภาพของจริงเลยนะครับ ไม่ได้ใช้เทคนิคกราฟิกคอมพิวเตอร์แต่อย่างใด จะเป็นไปได้ยังไงลองไปดูครับ งงไหมล่ะครับ ผมมีคำอธิบายครับ เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะครับ ไปดูภาพประกอบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ สังเกตว่าสายยางที่ปล่อยน้ำเนี่ยจะพาดผ่านที่ลำโพงใช่ไหมฮะ เทคนิคของการทำให้เกิดภาพเช่นนี้นะครับ 1. ต้องใช้ลำโพงปล่อยเสียงที่มีความถี่ 25 เฮิรตซ์ผ่านสายยางตัวนี้นะฮะ แล้วใช้กล้องถ่ายวิดีโอที่มีความละเอียดในการถ่ายทำ 25 เฟรมต่อวินาที เมื่อ 25 เฟรมกับ 25 เฮิร์ตซ์มาเจอกัน มันจะเกิดปรากฏการณ์ทำให้เกิดภาพน้ำลอยตัวอยู่กลางอากาศแบบที่เห็นนี่แหละครับ เป็นไงล่ะ แบบนี้เขาเรียกว่าภาพลวงตานะครับ <laughs> เจ๋งดีนะครับ คลิปต่อไปครับเป็นคลิปของคนที่ชื่อว่า Eve Rossi คนคนนี้มีชื่อกลางว่า Jetman ครับ เขาเป็นบุคคลที่สร้างชุด wingsuit ขึ้นมานะฮะ แล้วก็สวมใส่เข้าไปแล้วมีเครื่องพ่นเจ็ตอยู่ด้านหลัง บินได้เหมือนนกเหมือนเครื่องบินเจ็ตเลยนะครับ Eve Jetman Rossi ต้องร้องเพลงนี้ครับ เจ็ตโตเจ็ตโตเจ็ตโตมันหนึ่งในนักกีฬา wingsuit ที่มีชื่อเสียงของโลกก็คือคนนี้ครับ Eve Jetman Rossi นะครับ ล่าสุดผลงานของเขาเขาได้ไปทำการบินนะฮะโชว์ที่เมืองริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลนะครับนี่นะครับเวลาใส่ wingsuit นะครับโดดลงมาจากเฮลิคอปเตอร์แล้วก็จะมีเครื่องไอพ่นอยู่ด้านหลังนะฮะบินได้เหมือนเครื่องบินเจ็ตเลยนะครับความเร็วสูงมากนะฮะ นี่ฮะบินวนรอบ อนุสาวรีย์พระเยซูนะฮะ อีฟเจ็ตแมนยังเคยทำการบินผาดโผนนะฮะคู่กับ กองบินผาดโผนโชว์ด้วยนะฮะซึ่งเขาบินคู่กับเครื่องบินเจ็ตจริงๆเลยมองไกลๆแล้วเนี่ย เหมือนเป็นเครื่องบินลำเล็กๆบินคู่กันไปเลยนะฮะ เจ๋งมากเลยนะครับ wingsuit แบบนี้นะครับจะมีเชื้อเพลิงให้บินอยู่ได้ประมาณ 10-20 นาทีไม่เกินนี้นะฮะซึ่งหลังจากที่เชื้อเพลิงหมดแล้วเนี่ยวิธีการลงของเขาเขาก็ต้องใช้วิธีการ
He eventually pulled his parachute
ปล่อยร่มชูชีพ แบบนี้ครับ แล้วก็ลง สู่พื้นนะฮะ
and landed on Copacabana Beach.
นี่ครับ Eve Jetman Rossi
Taking flight took 11 minutes and 35 seconds.
เท่ที่สุดเลยก็คงจะเป็นตอนที่บินคู่กับเครื่องบินไอพ่นนะฮะโอ้โหมองมานี่ไม่รู้เลยนะครับว่าเป็นคนโอ้โหเท่มากเลยมีเครื่องบินไอพ่น2ลำแล้วก็มีเจ็ตแมนอยู่ข้างซ้าย สุดยอดจริงๆเลยนะฮะเอาละเดินทางมาถึงคลิปสุดท้ายของ The Shark Show ตอนที่ 14 แล้วครับ แน่นอนคลิปตอนสุดท้ายเราก็ต้องให้ชมอะไรที่เป็นผ่อนคลาย relax ภาพแห่งความสวยงามนะครับคลิปนี้มีชื่อว่า The Arctic Light ครับ เป็นการถ่ายทำ Time Lapse นะฮะที่บริเวณเขตอาร์กติกบนขั้วโลกเหนือซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยมีสภาพแสงที่แปรปรวนตลอดทั้งวันแต่เมื่อถ่ายแบบ Time Lapse ออกมาแล้วเนี่ยจะได้สภาพแสงที่สวยงามตระการตามากๆเลยเชิญชมกันครับ หมดเวลาลงแล้วครับสำหรับ The Shark Show ตอนที่ 14 นะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะครับ ทุกคลิปที่มาเปิดทุกเรื่องที่มาเล่าเนี่ยผมพยายามที่จะสรรหาสิ่งใหม่ๆ มาประดับความรู้ให้กับทุกๆท่านนะครับ ดูรายการ The Shark Show นอกจากได้ความสนุกสนานบันเทิง ได้ภาพสวยๆ งามๆแล้ว ยังได้ความรู้ใหม่ๆ อีกด้วยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นอย่าลืมแชร์ความรู้ใหม่ๆ นี้ให้กับเพื่อนๆของคุณด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ
And when you say it's nobody's fault, I guess you mean it's mine. And all those promises you made, they were lies. Hey!